ผมสืบทอดมรดกร้อยพันล้านบทที่ สามหกศูนย์สี่ สามหกศูนย์หก บทที่ สามพันหกร้อยสี่ นอกจากนี้การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในประเทศตะวันออกกลางในนาซีทำให้ซาอิดและความเป็นผู้นำของเขากังวลใจมาก อย่างไรก็ตามเย่เฉินกล่าวว่าวังว่านหลงสามารถช่วยให้พวกเขาประสานการป้องกันได้ ความคิดแรกของซาอิดเป็นไปไม่ได้ เขาอดไม่ได้ที่จะพูดว่า คุณเย่ครั้งสุดท้ายที่ฉันพบคุณพูดเองคุณบอกว่าสำหรับวังว่านหลงเป็นสถานการณ์ที่เป็นประโยชน์มากที่สุดสำหรับประเทศของเราเท่านั้นที่ได้รับบาดเจ็บและเสียเลือดอย่างต่อเนื่อง คุณให้เราร่วมมือกับวังว่านหลงและให้วังว่านหลงช่วยเหลือเราในการป้องกันมันไม่สอดคล้องกันสักหน่อยเหรอ เย่เฉินยิ้มอย่างเฉยเมย สิ่งที่ฉันพูดก่อนหน้านี้ฉันจะไม่ปฏิเสธมันโดยธรรมชาติและฉันยังคงมีมุมมองนี้ สำหรับวังว่านหลงยิ่งคุณวุ่นวายมากเท่าไหร่พวกเขาก็ยิ่งได้ประโยชน์จากมันมากขึ้น แต่คุณไม่มีฉันคิดว่าสำหรับคุณแล้วสถานการณ์เปลี่ยนไปอย่างมากก่อนที่คุณจะสู้จนสุดทางฝ่ายค้านรวมทั้งฮามิดก็ไม่สามารถปัดป้องคุณได้และคุณทำได้เพียงหดตัวและนิ่งเฉย เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เย่เฉินกล่าวอีกครั้ง แต่คุณยังเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบัน และคุณได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในฮามิดด้วยตาของคุณเอง ด้วยระดับการป้องกันของฮามิดถ้าเขายังคงต่อต้านคุณคุณก็ไม่มีทางที่จะพาเขาไปไม่ต้องพูดถึงว่าเพื่อนร่วมงานหลายคนที่มีความสนใจเหมือนกันกับฮามิดกำลังลอกเลียนแบบงานของเขาอย่างสิ้นหวัง เมื่อพวกเขาสร้างฐานป้องกันที่แข็งแกร่งบนภูเขา สถานการณ์ของคุณก็จะยิ่งเฉยเมยมากขึ้น ถ้าคุณโจมตีคุณจะโจมตีแน่นอนไม่สามารถโจมตีได้ถ้าคุณต้องการป้องกันคุณจะไม่มีอันตรายที่จะตั้งรับในเมือง ดังนั้นสถานการณ์ของคุณจะกลายเป็นเรื่องเฉยมากขึ้นในอนาคตเท่านั้น เมื่อซาอิดได้ยินเช่นนี้สีหน้าของเขาก็เคร่งขรึมมาก นับตั้งแต่ชัยชนะของฮามิดในการรบป้องกันสองครั้ง เขาได้ชี้ทางให้ฝ่ายค้านอื่นๆ เช่นเดียวกับในสงครามสองครั้งนั้นที่ซาอิดและผู้นำของเขาเข้าใจดีว่าการต่อสู้ของป้อมปราการนั้นยากเกินไปที่จะต่อสู้ หนึ่งหรือสองศึกมันคือเรื่องเล็กน้อยที่เป้าหมายไม่สามารถเอาชนะในการต่อสู้ได้ การบาดเจ็บล้มตายจำนวนมากของบุคลากรของเราเองได้นำไปสู่การสลายตัวของจิตใจของทหาร นี้เป็นปัญหาที่ยากที่สุด สงครามเช่นนี้ต้องใช้เวลาอีกเพียงสองหรือสามครั้งเท่านั้น และทหารในกองทัพจะต้องกลัวการสู้รบที่มีการป้องกันอย่างแน่นหนา และต่อมาฉันเกรงว่าจะไม่มีใครกล้าต่อสู้เพื่อการต่อสู้ที่มีป้อมปราการ สถานการณ์เช่นนี้ไม่โต้ตอบสำหรับพวกเขาอย่างแท้จริง เมื่อเห็นว่าเขาไม่ได้พูดเย่เฉินยังคงยิ้มที่มุมปากของเขาต่อไป ความคิดของฉันเป็นเรื่องง่ายมาก แม้ว่าทหารหลายหมื่นคนในวังว่านหลงจะปฏิบัติภารกิจในต่างประเทศ แต่พวกเขายังต้องการฐานที่แน่นอนเพื่อสนองพวกเขาชีวิตการฝึกอบรมและการเตรียมการพักผ่อนดังนั้นในนามของวังว่านหลง แม้ว่าซาอิดจะไม่พูดแต่เขายังคงมองเย่เฉินราวกับว่ารอเนื้อหาเบื้องหลัง เย่เฉิน เมื่อเห็นสิ่งนี้เย่เฉินกล่าวว่า ก่อนอื่นคุณให้พื้นที่ หนึ่งร้อย ตารางกิโลเมตรสำหรับวังว่านหลงเป็นฐานด้านหลังในทางกลับกันวังว่านหลงจะไม่เพียงประสานงานกับคุณเพื่อปกป้องเมื่อคุณได้รับการโจมตี แต่ยังจะต่อไปเรื่อยๆเพื่อช่วยฝึกทหาร เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เย่เฉินหยุดเล็กน้อยแล้วพูดด้วยอารมณ์ ระดับการฝึกทหารของคุณแย่แค่ไหน ฉันไม่คิดว่าฉันต้องทำลายมันอุปกรณ์เองก็ใช้ไม่ได้ถ้าการฝึกไม่ทันสถานการณ์ของคุณจะยิ่งน่าอายมากขึ้น เรื่อยๆ การแสดงออกของซาอิดเปลี่ยนไปเล็กน้อยและคำพูดของเย่เฉินก็พูดถึงจุดที่เจ็บปวดของพวกเขาตลอดเวลา ระดับการต่อสู้โดยรวมของทหารระดับรากหญ้านั้นแย่มากๆซึ่งเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้พ่ายแพ้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ท้ายที่สุดแล้วระดับกองทัพโดยรวมของพวกเขาแย่มาก ระดับนายทหารไม่ดีและระดับของทหารที่ได้รับการฝึกฝนนั้นแย่กว่าปกติ เย่เฉินกล่าวต่อในเวลานี้ ในความคิดของฉันประสิทธิภาพการต่อสู้ของกองทัพโดยทั่วไปขึ้นอยู่กับสามด้าน อย่างแรกคือระดับของอาวุธและอุปกรณ์ ที่สองคือระดับของกลยุทธ์และยุทธวิธีของผู้บริหาร และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเป็นทหารส่วนบุคคลคุณต้องเคยได้ยินเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของการต่อสู้และระดับการต่อสู้ส่วนบุคคลของวังว่านหลง หากพวกเขาช่วยคุณฝึกทหารฉันเชื่อว่าจะใช้เวลาไม่นานก่อนที่ระดับทหารของคุณจะเปลี่ยนไปในเชิงคุณภาพ บทที่ สามพันหกร้อยห้า จู่ๆสีหน้าของซาอิดก็ตั้งหน้าตั้งตารออย่างควบคุมไม่ได้ ในตอนนี้เย่เฉินพูดอีกครั้ง นอกจากนี้เพื่อแสดงความจริงใจของวังว่านหลงและเพื่อให้คุณสบายใจขึ้น ฉันคิดว่าคุณเลือกไซต์สำหรับฐานของวังว่านหลง ซึ่งอาจอยู่ระหว่างคูเมืองหลวงและพื้นที่ภูเขาทางตอนเหนือ ส่งผลให้วังว่านหลงอยู่ในเขตกันชนกลางสำหรับคุณมันเทียบเท่ากับบาเรียพิเศษ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้สีหน้าของซาอิดก็ยืดเยื้อไปมาก เนื่องจากระดับการพัฒนาในประเทศจีนในปัจจุบันยังช้ามาก สงครามระหว่างพวกเขากับฝ่ายค้านโดยพื้นฐานแล้วอยู่ในหมวดของสงครามสัมผัสใกล้ชิด เนื่องจากขาดอาวุธระยะไกลที่แม่นยำไม่ว่าใครจะโจมตีใครก็ตาม พวกเขาต้องส่งกองกำลังไปที่เมือง ดังนั้นถ้าฐานของวังว่านหลงถูกประกบระหว่างสองฝั่ง ในที่สุดก็พูดออกมาในเวลานี้และถามเย่เฉินว่า คุณเย่เราจะเชื่อได้อย่างไรว่าวังว่านหลงจะช่วยเราประสานการป้องกัน ถ้าวังว่านหลงพลิกกลับและรวมตัวกับฝ่ายค้าน จะไม่อันตรายไปกว่านี้แล้วสำหรับเรา เย่เฉินโบกมือและพูดอย่างจริงจัง สถานการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้นในวังว่านหลงจากนี้ไป ด้วยคำพูดนั้นเย่เฉินมองไปที่ว่านโพจุนและพูดเบาๆว่า โพจุนมาอธิบายกับซาอิดว่าทำไมสิ่งนี้ถึงเป็นไปไม่ได้ ว่านโพจุนพยักหน้าและพูดด้วยท่าทางจริงจัง วังว่านหลงได้เริ่มการเปลี่ยนแปลงภายในแล้ว จากนี้ไปธุรกิจรับจ้างของเราจะปฏิบัติตามกฎหมายและข้อบังคับระหว่างประเทศ ความร่วมมือนอกเหนือจากนั้นคำสั่งอื่นๆจะไม่ได้รับการยอมรับ เย่เฉินมองไปที่ซาอิดและถามด้วยรอยยิ้ม พูดแล้วเข้าใจไหมวังว่านหลงจะทำความสะอาดอย่างทั่วถึงต่อไป ตราบใดที่เขาอยู่ในประเทศของคุณ เขาจะติดตามคุณอย่างแน่นอนความร่วมมือถ้าคุณร่วมมือกับฝ่ายค้านฝ่าฝืนหลักนิติธรรมวังว่านหลงรังเกียจอย่างยิ่งที่จะทำสิ่งนั้น หลังจากพูดแล้วเย่เฉินก็พูดอีกครั้ง และให้ฉันบอกความจริงกับคุณท่ามกลางฝ่ายค้านเหล่านี้ยกเว้นฮามิดที่มีชีวิตที่ค่อนข้างดี ซึ่งกลุ่มไหนไม่รัดเข็มขัดและทำมาหากิน วังว่านหลงมีรายได้หนึ่งปีคุณคิดว่ากลุ่มต่อต้านเหล่านี้ใช้อะไรจ้างพวกเขามากกว่าหมื่นล้านดอลลาร์ เมื่อซาอิดได้ยินเช่นนั้นก็เชื่อส่วนใหญ่อยู่ในใจ อย่างไรก็ตามจากหลักการพื้นฐานของการเจรจาเขายังคงต้องการยืนขึ้นอย่าแสดงสัญญาณที่น่าพอใจเร็วนัก อย่างน้อยที่สุดเขาก็สามารถต่อสู้เพื่อผลประโยชน์อื่นได้ ดังนั้นเขาจึงพูดกับเย่เฉิน คุณเย่ฉันคิดว่าเงื่อนไขเหล่านี้ไม่เพียงพอสำหรับเราที่จะให้ที่ดิน หนึ่งร้อย ตารางกิโลเมตรแก่เราไปยังวังว่านหลง ยิ่งกว่านั้นยังมี หนึ่งหมื่นห้าพัน คนในวังว่านหลงเชลยอยู่ในมือของเราวังว่านหลงจะให้คำอธิบายแก่เราในเรื่องนี้ เย่เฉินพยักหน้าโบกมือใหญ่แล้วพูดว่า พูดแล้วคุณไม่จำเป็นต้องทำสงครามจิตวิทยาที่นี่ ฉันเรียกทุกคนมารวมกันเพื่อหารือเรื่องนี้ ฉันหวังว่าทุกคนสามารถเปิดใจและพูดคุยกันอย่างเปิดเผย ทางออกที่ดีทั้งหมดไม่ได้มีไว้เพื่อสนองคนคนเดียว เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เย่เฉินพูดอีกครั้ง ออกจากห้องนี้ฉันหวังว่าคุณทหารวังว่านหลงและฮามิดจะได้รับผลประโยชน์ของตัวเอง สิ่งที่ฮามิดต้องการคือการพัฒนาที่มั่นคงและวังว่านหลงต้องการมันเป็นฐานด้านหลังและอะไรคุณต้องการลดศัตรูที่แข็งแกร่งและเพิ่มพันธมิตร เอ่ยถามอย่างไม่รู้ตัวว่า คุณเย่ทำไมไม่เพิ่มพันธมิตรอีกสองคนละ เย่เฉินยิ้มและพูดว่า ถ้าอย่างนั้นคุณต้องดูว่าฮามิดคิดอย่างไร บทที่ สามพันหกร้อยหก ฮามิดหัวเราะคิกคักแล้วพูดว่า สิ่งที่ฉันต้องการคือให้น้ำในแม่น้ำอยู่กับพวกเขาและทุกคนจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือทำร้ายกัน ในขณะเดียวกันฉันต้องอยู่ในค่ายฝ่ายค้านต่อไปไม่เช่นนั้น ฉันหากธรรมชาติเปลี่ยนแปลงไปโดยตรง ทีมด้านล่างจะไม่เป็นผู้นำง่ายๆอย่างแน่นอน เย่เฉินพยักหน้าและพูดด้วยรอยยิ้ม ในกรณีนี้พี่ชายคุณอยู่บนผิวน้ำแต่จริงๆแล้วคุณเป็นกลาง ไม่มีอะไรผิดปกติ ฮามิดพูดด้วยรอยยิ้มว่า อย่าบอกนะว่าพี่เย่หลังจากที่เจ้าเริ่มมีเพียงเล็กน้อย ตอนนี้ฉันติดการขุดถ้ำแล้วและฉันไม่ต้องการที่จะสู้เลย เย่เฉินมองไปที่ซาอิดและพูดด้วยรอยยิ้ม ดูนี่ไม่ดีเหรอ พูดพลางเม้มปากเงียบครู่หนึ่งแล้วถามว่า คุณพูดอะไรเกี่ยวกับนักโทษคนนั้น เย่เฉินยิ้มและกล่าวว่า นี่เป็นเรื่องง่ายวังว่านหลงจะจ่ายเงินชดเชยให้คุณหนึ่งหมื่นดอลลาร์สำหรับหนึ่งคนสำหรับ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนนั่นคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ ด้วยเงินจำนวนนี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับคุณขยายขนาดของกองทัพ และในขณะเดียวกันก็อัปเกรดอาวุธและอุปกรณ์ของกองทัพด้วย ว่านโพจุนถึงกับคิดว่าเรื่องนี้อาจต้องใช้เงินมากกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์จึงจะสำเร็จเขาไม่ได้คาดหวังว่าเย่เฉินจะยอมให้อีกฝ่ายเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเมื่อเขาเปิดปากพูด ซาอิดผิดหวังอย่างเห็นได้ชัดเขายังรู้ว่าวังว่านหลงนั้นรวยมาก และเคยสงสัยอยู่เสมอว่าเขาจะใช้โอกาสนี้ตีวังว่านหลงอย่างรุนแรงได้หรือไม่ แต่จำนวนเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์นั้นน้อยกว่าค่อนข้างมากแต่ถ้าคุณพูดมากไปมันไม่มากเกินไป ดังนั้นเขาจึงไอสองครั้งแล้วพูดว่า คุณเย่จำนวนน้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านหยวนหรือไม่นอกจากนี้ให้เรามอบที่ดิน หนึ่งร้อย ตารางกิโลเมตรให้กับวังว่านหลง และวังว่านหลงยังต้องให้คะแนนเช่า ใช่ไหมไม่งั้นเราจะอธิบายให้คนฟังไม่ได้ เย่เฉินพูดอย่างไม่เห็นแก่ตัว สมมุติว่าซาอิดกลับไปบอกผู้นำของคุณว่านอกเหนือจากค่าตอบแทน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์หลังจากที่คุณจัดสรรที่ดินให้กับวัดว่านหลง แล้ววังว่านหลงจะแก้ปัญหาข้าวสาลี หนึ่งแสน ตันสำหรับคุณ คุณไม่สะดวกที่จะซื้อธัญพืชหรือ ฉันมีบริษัทขนส่งเป็นของตัวเอง เมื่อเป็นเช่นนั้นฉันจะซื้อธัญพืชในจีนส่งตรงไปที่ประตูของฉันและส่งไปที่ท่าเรือของคุณ เย่เฉินรู้ดีว่าสำหรับซาอิดและผู้นำของพวกเขา ปัญหาในปัจจุบันไม่ได้มีแค่สงครามเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงการดำรงชีวิตขั้นพื้นฐานของผู้คนด้วย ในขั้นต้นพวกเขาเป็นผู้ส่งออกอาหารเพียงรายเดียวในตะวันออกกลาง แต่สงครามอย่างต่อเนื่องทำให้การผลิตอาหารของพวกเขาลดลงอย่างต่อเนื่อง และการขาดแคลนอาหารได้กลายเป็นปัญหาใหญ่สำหรับพวกเขา ราคาข้าวสาลี หนึ่งแสน ตันนั้นไม่เกิน สองพัน ล้านหยวนซึ่งน้อยกว่า สี่สิบ ล้านในสกุลดอลลาร์สหรัฐอเมริกาแต่สำหรับพวกเขามันไม่ใช่ราคาที่จะนำเข้าอาหารจากต่างประเทศ นอกจากนี้สถานการณ์ทางการเงินในปัจจุบันของพวกเขาแย่มาก สำหรับพวกเขาพวกเขาสามารถแก้ปัญหาข้าวสาลีได้หนึ่งแสนตันในหนึ่งปีสำหรับพวกเขามันสามารถใช้ประโยชน์สูงสุดจากมันได้จริงๆการให้อาหารมากกว่าสองแสนคนไม่ใช่ปัญหา หลังจากที่ซาอิดได้ลองทุกเงื่อนไขในใจแล้วเขาได้ตัดสินใจอย่างลึกซึ้งในใจแล้ว เขารู้สึกว่าธุรกรรมนี้คุ้มค่ามาก และสำหรับตัวเขาเองไม่เพียงแต่เขาได้รับผลประโยชน์มากมายเท่านั้น แต่ยังเพิ่มเติมพันธมิตรที่แข็งแกร่งเป็นสิ่งที่ดีอย่างแน่นอน และเขาก็รู้ดีเช่นกันว่าเขาสามารถจับทหารหมื่นคนในวังว่านหลงได้ ไม่ใช่ว่าเขาแข็งแกร่งแค่ไหนแต่อาศัยความช่วยเหลือจากเย่เฉินทั้งหมด ดังนั้นในเวลานี้เขาอายเกินกว่าจะเจรจาต่อรองกับเย่เฉินต่อไปและกล่าวว่า คุณเย่ฉันต้องขอคำแนะนำจากหัวหน้าถ้าผู้นำไม่มีความเห็นก็เป็นกรณีนี้